เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย พี่เกิก พี่ทำแบบนี้หมายความว่าไง
ก็หมายความอย่างที่เองคิดนั่นแหละ
พี่เกิก ฉันไม่คิดเลย ว่าพี่ จะทำกับผมได้แบบนี้
เป็นเสือแต่ใจสอ นัดเดียวตายแง่แก่ โอ้โหสิให้ข้าด้วยเหรอ ไอ้ที่ข้าทำแบบนี้ เพราะว่างานนี้เป็นงานครั้งสุดท้ายของข้า
อุ้ย อุ้ย หน้าตาจิ้มลิ้มเลย น่ารัก เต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 
ไปหยิบแฟ้มให้หน่อยลูก
พ่อขอตังค์ไปเที่ยวในเมืองหน่อยสิ
อ่า เจอหน้าก็ขอตังค์นั่นแหละไม่เคยคิดจะช่วยพ่อทำงานมั้งเลยเหรอ
อืมมาพ่อจ๋าเที่ยวก่อนเดี๋ยวค่อยมาช่วยพ่อทำงานก็ได้นี่
อืม เออเออเอาเอาเอานี่ไปตามไปทองให้พ่อหน่อยไป เออ อืม
พ่อยา
เออ เออขอบใจลูก นี่ยาก็จะหมดแล้วนะเดี๋ยวลูกไปซื้อยาให้พ่ออีกนะ
จ้ะ อืม เอาแล้วค่าไปเที่ยวหนูอ่ะมันรวมอยู่กันในยานี้ด้วยเหรอ
โอ้ไม่ไม่ไม่ลูกพ่อจัดให้ต่างหาก นี่ นี่ของลูกนี่ เออ ไปเที่ยวให้สบายเลย
พ่อแล้วทำไมค่ายามันน้อยกว่าเงินค่าเที่ยวหนูอะแล้วมันจะพอไหมอะ
โอ้โหไอ้ไอ้นี่พออยู่แล้วถ้าไม่พอเดี๋ยวเราไปซื้อใหม่ก็ได้ไอ้ไอ้นี่ลูกเที่ยวให้สบายใจเถอะ
แล้วเงินค่ายามันน้อยกว่าค่าเที่ยวหนูอะมันจะพอค่ายาเหรอ
อ๋อลูกทำไมพอเราไปซื้อใหม่ก็ได้ สบายลูกทำใจให้สบายเที่ยวให้สบายนะลูกนะ เที่ยวให้สบายลูก
พี่เกิด พี่หนีกูมาอยู่สักไกล นึกหรือว่าคนอย่างกูจะตามหาไม่เจอ กูอะ โคตรคิดถึงพี่เลยว่ะ
เหรอ แล้วมึงต้องการอะไร
มึงคิดว่าคนอย่างกูอะต้องการอะไร
อะ
มึงยังไม่รู้อีกเหรอ
พ่อ
อ๋อ นี่ลูกมึงใช่ไหม
แก้วหนีไปหนีไปแล้ว
เฮ้ยจับมันไว้
แก้วหนีไป เฮ้ยหนีไป
เฮ้ยจะไปไหนวะเร็วลิงเลยเว้ย เฮ้ยลิงรอดแน่นอน นางหมู หมดทางไปแล้วเว้ยไม่รอดแล้วมึง มาดิมา เก่งใช่ไหมวะ ไปไหนแล้วโย
เฮ้ย นางหนูจะไปไหน
เจอเว้ยหานี่ เฮ้ยแกงไม่ไหนเลย เฮ้ย เฮ้ย ไปไหน